แค่เฒ่าแก่แค่
ตัวทุกกลางพอดีไหม
ไอ้น้องเขา ตัวที่รุ่นน้องหลังๆแค่กูก็สร้างบักดีสร้างบักเด็กก็สร้าง
บอกกัน ง้อบ่ง้อบ่
กูบอกให้สูนั่งอยู่นี่น่ะ
ก็บ่ต้องไปก็มันมา
เมื่อกูอ้างนี่บอกให้เลย
ใครอยาก ใครขึ้นดีกันก็ต้องมาอยู่บ้าน
บ่กูบ่ให้
นี่
บ่ให้บอกเพราะว่าเขาก็บ่ได้ว่า
ที่เจ้าที่เจ้าที่เจ้า
เขาบ่ได้ถือเออให้ให้เกียรติเขาเนี่ย
ยกมือหันดีไหม โอ้ย
ที่เจ้า
เลยยกก่อนครับ
บ้านเรา
เดี๋ยว
บ่
บอกน้องก่อนเอานัด
มันยินฮอน
มันต้องให้เกียรติเขาแน่บ่ได้ว่า
งาน ค่อยเชื่อเจ้าให้
เรื่องไอ้พูด
บ่มันต้อง เด็กเด็กน้อยรุ่นหลังเหมือนกันเขา มันบ่แม่น เขาของจากอยู่แต่ว่าให้เกียรติเขาแน่เขาเขาเกิดก่อนอยู่แล้ว
ตึงครับ
เออ
เขาเอาฝีมือเฮ็ดงานบ่ได้เอาปากเฮ็ดงาน
เออ
สุดยอดเออให้เกียรติเขาแน่
นี่แหละก็น่ะ
ตัวเสียบ่
ฮัลโหล
เรียบเรียบตัวเสียบ่ มันนาทีเนี่ยบ่เคยเอิ้นเอิ้นเขาอายอายเดียวเอิ้นแต่อายเอิ้นแต่หยัง
เอาบ่เคยอายบ่เคยเอิ้นอายว่าหันบ่ยังมาเอิ้นอายอายอะไร
อาย อายเอิ้นอายบ่แมันไอ้อาย
โอ้ไอ
ตีนยกตะเกียบไป
โอ้
อาย
แล้ว
โอ้ไอไอ
เอาอีหลีเขาบอกให้
แล้วลิ้นหน้าไปถามระบบแก มีแต่ทั้งบีได้บี
นี่ นี่ไหน
จะหน่อย
นี่ไหนมันนี่
มามามาครับมา
นี่เรียกว่าทันนี่
กูจะนั่งเซ่หรือไง
อะไร น้องกูอยากน้องกูนี่ พี่
มือแรกเงินมาถ่ายรถบัส
น้องกูติดใจย้อนหยัง
แต่เมื่อตุยไปติดต่อผู้เดียวหรือ
บักที่นี่ย้อนหยังจะว่า
โอ้แม่นู
ใส่กวก
ไอ้ไอ้ไปน้ำ
ใส่บักแกงให้กิน
ไอ้ไปน้ำเหมือนไปนั่งโฟนี่
ยอมบอกว่าเคย จับเย็น
ใจเราเรื่อง
มึงเชื่อบ่
ขายข้าวเยอะไอ้นี่
ถามรถ
โอ้ยเที่ยกันอยู่มัน
เอาเอาเอา
เพิ่นเที่ยวมาดึกๆ
เอาโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมั่งพี่
ทุยเที่ยวมาดึกๆอยู่เฮียนอีแม่เนาะ อ้อมใส่กวกเส้นบักแกงให้กิน ว่ากันดีใจนะแซ่บหลาย บักที่โมเสียที่นี่ น้องนี่ที่นี่บ่เว้า บ่ จักเกียคือกินคำนี้เลย อ้อมใส่กวกมันต้องใส่บักแตง เขาบอกให้เลยอ้อมบักใส่กวกเนื้อเนี่ย
เอาเอาใส่หม้อใส่กระทะได้บ่เนี่ย
ต้องใส่บัก มันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าใส่บักแตงน้ำ
บ่อ๋อใส่บักแดง
แม่นมันต้องออมมันบ่พูดถึงออม
แค่ เส้นทัวร์ได้ป่ะครับ
บ่อีกอีกแค่ถึงปีน่ะ
ถ้ากินถ้ากินน้ำคนรู้ใจเป็นยังไง
สนุก
เออแต่เนาะ
มัน แม่ เอาอีหลีดิ
แม่งจะไปว่าต้องซื้อนี่อัดทำไปเลย
บ่เรื่องผู้ยามยิ่งลุงบ่
ไปเลยแม่ง
บ่ลุงลุงบ่บ่บ่สนใจบ่สนใจ
เดี๋ยวเจ๊น้อยมากกับเจ๊เจ๊เจ๊เบิกแนวเจ๊
เปิดรวยไปเบิ่งไปเลยนั่นเลี้ยงอัดตามไปเลยเลยเลี้ยง
เกเราหักเอ้
ฮะ
เกเราหักไอ้
ผู้ใดหัก
เกเราแกบอกว่าเกขอเบิกเงินแน่ บ่ต้องบ่ต้องหักข่อยเด้อเดือนนี้
เด็กเกเด่นสอนเด็กเกเด่น
ปีนี้เราก็บ่บ่หักได้เก
แม่นบ่
เออ
วาย
ก็บอกคุยนี่เด็กเขาแก่เด่นไม่สอนเด็กเกเด่นไม่สอน
วายเกน้อยอยู่นี่แค่กู
เออ
<coughs> ไป
เออเด็กไปเด็กมันนี่เด็กแก่เด็กเก๋มือกันนี่
กูได้เกได้กูได้กับแกเลย
เด็กตัวแก่ได้บ่
เอาเถินเขาของแก้วเขาอันนั้นนะ
บักซุยไม่ได้กับแกบักซุยโอ้ถ่ายเจ้าครับโอ้ขอโทษขอโทษ
ไว้กันเด็กตัวแก่กันไป ก่อนเที่ยวนะ
บาน
เดี๋ยวรถยกเลยดิ รถยกมันมันมันจะรถยกลอยไหน
ยกมาใส่กับบ้านเล่นวันนี้
ไงก็สิบ
เฮ็ดบุญบ้านครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำบุญบ้าน
ลูกก็เข้า
ทำบุญบ้านครบ
ยายจะเขาเล่นหล่อยก
สามปีแล้ว
สามปีปีที่สาม
ลูกนี้มั้ยว้า
นี่ปีสุดท้ายแล้วนี่
ปีที่สาม
ถึงว่าเลย ยกสามบุกเลย
ทำบุญบ้านปีที่สาม
หูใกล้แตกแล้วนี่ หัวหน้าสอน
เตะเลย ความ
ว่าตอนนี้หูอย่างเดียวเลย
ความสุข
แล้วตีล้างกินล้างรถไปก็ได้ก็เสีย
ความสุขของเขากับการทำงานมันต้องแยกให้มันคือกันไหม การทำงานมันมีไงก็เฮ็ดมันมีไป
เดี๋ยวมาที่รถยกตัวหนาเลย
อืม
เมื่อมีความสุขก็ต้องมีความสุขมาสู่เห็นบ่
เออมื้อนี้มีความสุขวะเนี่ย
มีความสุข มื้อนี้มีความสุข
เนื้อเนื้อเอาขึ้นรถไป
เอาเอา
มันจะลืมแน่
ใส่มาใส่ไป
เออบอกมันมื้อนี้มีความสุขคือมีความดิบสิ้น
นะ
มีความดิบบ่สิ้น
ความคิดยังไง
มื้อนี้บ่มีความสุขคือมีความความสุขคือความดิบ
อ๋อความดีหรือความสุขพูดถึงเนี้ยมีเบิร์ดมีเบิร์ด
เราเราจะเรียนมุกเลย เพิ่นเพิ่นเราจะเรียนมุก
รีบเลยเลย
เยี่ยมจิบ
ได้ไหม
เอาไปใส่เบิร์ดแล้ว โอ้นี่แม่คือเห็ดทิมแน่นี่แม่คือบุเก็บนี่แม่
รับเจ๊
ใช่ไหม
เอาไปส่งไงไม่ก่อน ใช้หัวเดียวไปส่ง
เอาปิ้งแห้งอย่างนั้น
เอาหน่อยๆก็ได้ เออให้มันสุกๆเลย
มันสุกแล้วแต่มันยังไม่แห้ง
จางต่อก้อย
ฮะ
จางจาง
จาง
มาร์กด้วยจ้ะ
จางก็ซอเอ็นอย่างนั้นตัวนั้น
ได้ครับ ยาย
One two
ยายเขียนเนี่ยนะครับ
เอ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 
ความสามารถอยู่ประมาณสามสิบ
เดี๋ยว เข้าระบบก่อน
บ่สามสิบยี่สิบ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดทดสอบทดสอบ
ความสามารถเหลือสาม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้เฮ้เฮ้
ผมเห็นงานผมคนเห็นงานผมพยาน
เอ๊ะ
ผมยัน
ไม่เก็บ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 มาเนี่ย เก็บเก็บเอ็นเอาเนื้อเนื้อเศษเนี่ยเก็บมานะพี่
ทดสอบทดสอบ หรือสาม
เก็บมีดเก็บอย่างนี้ไหมเก็บเขี้ยวอย่างนี้ไหม
ตัวเกือบ
โอ้
เจ็ดเจ็ด
เขา
ดำอยู่ในบ้านหรอคือ
เจ็ด เจ็ด
คนอยู่นี่บ่รถมันอยู่ในบ้าน
เจ็ด
เมื่อมันขี่ไปแล้วมันลักไล่อยู่ว่าท่านมันต้อง
ทดสอบทดสอบ
เออ
เอาหัวหน้าไปใส่ คือบอกมาเก็บนี่ไหม นี่แก้ว แก้ววางนี่เก็บเลยนี่ เก็บเก็บเอามีดไปล้างไอ้เล็บล้างมือเลยเนี่ยเก็บตรงนี้ล้างไอ้เนี่ย เนื้อเนื้อ เก็บเองอันนี้ออกไปเนี่ย เอาเอาเอานะไปเอาไป
เทโรเปียกราม ยัง
โอ้มาลักไล่เดี๋ยวบัดนี้
จะบอก เดี๋ยวนั่งในพันหนึ่ง
เก็บเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บมาเจ้าซีโบซีบายอย่างไรเนี่ย <laughs> เก็บเอาไปเนี่ยเออ บ่เนี่ยเอา
อยากจะเทโรงเรียนราม มาเด็กตายคืน
เอาไปไว้คนไหน มือหนาวอย่างเกี้ย เฮ้ยโทรศัพท์เป็น
เพื่อนฝูงเด็กตายน้ำภาคเพียงอยู่แต่ตรงนั่งเอียง ยังแฟนสาวไปกดเรือไปกินไป
เอาเล่นมาไหน
ดูเป็นท่ายีลาวว่าสุดยอด
ไฟบ่พอตัวนี้
สุดยอดข้างข่าวบ้านเราว่าสุดยอดสุดยอดมันร้อยไม่ปักไทย โอ้ยหายก็ไม่ดูเดีย
ไปแล้วเมื่อส่งเด้อสู่รับผิดชอบเลยหัวหน้าตัว หัวหน้าตัวสู่รับผิดชอบเด้อ ไปเลย
ดูอันพากินเหล้าว่าสุดยอดก็คือรามินยาเมาเมื่อเห็นผมร้องเพลงนี้ ตอนนี้ทดสอบเสียงก่อนที่